สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มตะลุมบอลผมจุนเพนกวินนะครับกลับมาพบเจอกันเช่นเดิมนะครับช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับขอพูดถึงข่าวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับที่ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะลีดส์ไป 2-1 นะครับโดยพูดถึงอนาคตของอิลคายกุนโดกันนะครับมิดฟิลด์วัย 32 ปีคนสำคัญของทีมนะครับที่เมื่อคืนเหมา 2 ประตูจริงๆจะทำแฮตทริกได้ด้วยแต่ว่าพลาดจุดโทษไปนะครับโดยที่กุนโดกันเองสัญญาณปัจจุบันนะครับจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้กับทางซิตี้นะครับแต่ว่าหลังเกมนะครับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ออกมายืนยันนะครับว่าตัวเขาเองยังอยากจะทำงานกับทางกุนโดกันต่อไปนะครับโดยทางเป๊ปนะครับให้สัมภาษณ์ว่าสโมสรรู้นะครับว่าตัวเขาเองคิดอะไรยังไงนะครับเขาเองยังอยากที่จะทำงานร่วมกับกุนโดกันต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็สโมสรเองจะมีส่วนร่วมกับในเรื่องของการต่อสัญญาตรงนี้นะครับแล้วก็แต่ว่าสโมสรเองเนี่ยมีอำนาจเหนือเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยพวกเราจะมีการทำงานร่วมกันมีการตัดสินใจร่วมกันเสมออยู่แล้วนะครับไม่ว่าผลมันจะออกมาดีหรือร้ายนะครับนอกจากนี้ยังกล่าวยกย่องผลงานของกุนโดกันด้วยนะครับบอกว่ากุนโดกันทำได้2ประตูนะครับมันแสดงให้เห็นว่าตัวของทางกุนโดกันในเกมเมื่อคืนนี้เล่นได้ดีแค่ไหนนะครับทั้งเรื่องของการอ่านพื้นที่นะครับเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็รวมถึงการวิ่งเข้าไปในการหาพื้นที่แดนบนในเกมรุกเนี่ยก็ทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าตัวของกุนโดกันเนี่ยฉลาดมากแค่ไหนในการเล่นนะครับนี่ก็ออกมายกย่องกุนโดกันนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่าสุดท้ายกุนโดกันจะอยู่กับซิตี้ต่อไปหรือเปล่านะครับเพราะจริงๆก็มีข่าวมาเรื่อยๆนะครับว่าบาร์เซโลนาก็อยากจะดึงตัวกุนโดกันไปร่วมทีมแบบฟรีๆนะครับถ้าเกิดว่ากุนโดกันไม่ได้ขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปนะครับมากันที่อีกข่าวหนึ่งนะครับเรื่องราวของการหากุนซือใหม่ของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ออกมารายงานนะครับว่ายูเลียน นาเกลสมันยังคงเป็น top list นะครับในการที่สเปอร์อยากจะแต่งตั้งขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมนะครับแต่ว่าตัวของทางนาเกลสมันเนี่ยจะยังไม่มีการพูดคุยไปลึกมากกว่านี้นะครับจนกระทั่งว่าตัวเขาเนี่ยจะรู้ว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้อำนวยการสโมสรคนใหม่ของสเปอร์เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับฟาบิโอ ปาราติซี่เองผู้อำนวยการคนเก่าก็อำลาทีมไปนะครับเพราะว่าปัญหาตั้งแต่สมัยอยู่กับยูเวนตุสนะครับเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมกับคดีเรื่องการตกแต่งบัญชีของทางยูเวนตุสนะครับแล้วก็ทำให้เขาติดโทษแบนแล้วก็อุทธรณ์ไม่สำเร็จทำให้หลังจากอุทธรณ์ไม่สำเร็จเจ้าตัวก็อำลาตำแหน่งผู้อำนวยการของสเปอร์ไปครับก็ต้องดูนะครับว่าทั้ง2เรื่องนี้สเปอร์จะสามารถ หาข้อสรุปได้เมื่อไหร่ครับทั้งเรื่องของการที่จะต้องหาผู้อำนวยการสโมสรคนใหม่แล้วก็ตัวกุนซือถาวรคนใหม่ด้วยนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับช่วงนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจกันนะครับผมขอไปเลือกเกมที่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ 17:30 น.บ้านเรานะครับเกมที่แบกาโมครับอตาลันตาทีมอันดับ6นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือน ของทางเจ้ามาลายูเวนตุสทีมอันดับ3นะครับทางด้านของเจ้าถิ่นก่อนนะครับสภาพความพร้อมนะครับจานเปโลกัสเปรินีกุนซือของทีมจะไม่มีทางด้านของฮันส์ฮาเตบัววิงแบ็กที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็2เกมรุกสำคัญอย่างทางด้านของลาสมุทฮอยลุนกับทางอเดโมลาลุกแมนที่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับส่วนที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับประตูก็จะเป็นทางด้านของฮวนมุสโซนะครับ3เซนเตอร์มีอย่างทางด้านของลาเฟลโตลอยนะครับเบลัสจิมซิตี้แล้วก็ทางจอร์โจสคาวินีนะครับวิงแบ็กด้านขวานะครับเป็นทางด้านดาวิเดสปาคอสตาซ้ายโยคิมเมลเลอร์คู่มิดฟิลด์ตรงกลางครับเป็นทางมาเทนดูรอนนะครับจับคู่กับทางทูนคอปไมเนอร์เพลย์เมเกอร์เป็นมาริโอปาซาลิชนะครับคู่กองหน้าก็จะเป็นทางดูวันซาปาต้ากับลุยส์มูเรลนะครับส่วนทางฝั่งเจ้ามาลายูเวนตุสของแม็กซ์อาเลกรีนะครับหลักๆก็จะไม่มีมัตเตียเดชิโยที่เจ็บแล้วก็ต้องปิดซีซั่นไปแล้วนะครับในลายของเลโดปาเรเดสก็ติดโทษแบนนะครับส่วนที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับประตูเป็นวอยเชคเชสนี่นะครับ3เซนเตอร์มีอย่างทางเฟเดริโกกัตตินะครับมีอย่างทางเบรแมนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางในส่วนของดานิโลนะครับส่วนด้านบนนะครับ เป็นวิงแบ็กด้านขวานะครับคาดว่าจะเป็นฮวนกวาดาโดได้ออกสตาร์ทนะครับซ้ายเป็นฟิลิปคอสติชตรงกลางมีอย่างทางมานูเอลโลคาเตลลี่นะครับอาเดียงลาบิโอแล้วก็นิโคโลฟาโจลี่นะครับหน้าต่ำนะครับเป็นทางอังเคลดิมาเรียนะครับยืนสนับสนุนหน้าเป้าอย่างทางดูซานวลาโฮวิชนะครับพูดถึงฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนะครับอาตาลันต้า3เกมหลังสุดเนี่ยกลับมาคว้าชัยชนะได้ทั้ง3นัดนะครับถือว่ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าในฤดูกาลนี้ผลงานโดยรวมอาจจะดูไม่ได้ดุดันเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมานะครับในขณะที่ยูเวนตุสเองนะครับหลังจากฝืดมาสักพักหนึ่งนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเลเช่มาได้ 2-1 นะครับทั้ง2ทีมอย่างที่บอกนะครับต้องการ3แต้มเพื่อจบ top 4นะครับทางด้านของอาตาลันต้าแม้ว่าฤดูกาลนี้นะครับฟอร์มการเล่นในบ้านอาจจะใช้คำว่าไม่ได้ดุดันเหมือนฤดูกาลก่อนหน้านี้แต่โดยรวมเนี่ยผมก็ยังดูมั่นใจกว่าทางเจ้ามายูเวนตุสที่เวลาเล่นเกมเยือนก็ยังเอาแน่นอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับฟอร์มโดยรวมก็ยังใช้คำว่าขาดความแน่นอนผมดูแล้วทางด้านของอาตาลันต้านะครับแม้ว่าจะขาดทางฮอยลุนขาดทางอเดโมล่าลุกแมนแต่ว่าตัวที่ลงมาแทนอย่างพวกดูวันซาปาต้าอย่างพวกหลุยส์โมเรลก็เป็น นักเตะที่ประสบการณ์สูงอยู่แล้วมีความอันตรายนะครับผมเชื่อว่านะครับอย่างแย่อาตาลันต้าวันนี้อย่างน้อยๆน่าจะมี1แต้มนะครับไม่ถึงกับแพ้คาบ้านแล้วก็มีโอกาสที่จะเปิดบ้านเอาชนะทางยูเวนตุสได้ด้วยนะครับส่วนทีมอื่นที่ชื่นชอบนะครับก็จะมีอย่างทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็เซลติกนะครับฝากด้วยนะครับใครสนใจการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับแล้วก็อยากจะติดตามข่าวสารก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้กับกลุ่มตะลุมบอลครับ